ฎีกานี้นะคะก็จะเป็นกรณีที่จะต้องวินิจฉัยว่าเงินได้ที่บริษัทไทยเนี่ยจ่ายไปบริษัทต่างประเทศเนี่ย ถือเป็นเงินได้ของบริษัท ต่างประเทศหรือไม่นะคะ คดีนี้นะคะก็เกิดจากกรณีที่บริษัท Minor Food นะคะก็คือเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ย จ่ายค่าแฟรนไชส์ไปให้บริษัทพิซซ่าฮัทที่ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งในกรณีนี้เขาก็เป็นการจ่ายค่าแฟรนไชส์นะคะก็คือเป็นเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บสามนะคะจ่ายไปต่างประเทศเนี่ย ซึ่งในสัญญานะคะเขาก็จะคิด ค่าบริการกันอยู่สามรายการนะคะ ก็คือหนึ่ง รายการที่หนึ่งนะคะค่าแฟรนไชส์ขั้นต้นนะคะคิดราคาที่ เก้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะคะรายการที่สองก็คือเป็น ค่าบริการรายไตรมาสอีกร้อยละสี่ของยอดขายในแต่ละไตรมาสรายการที่สามนะคะที่เป็นประเด็นปัญหาก็จะเป็นรายการที่สามก็คือ ค่าโฆษณาและส่งเสริมการขายนะคะเป็นจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละ สามจุดห้า ของยอดขายรวมต่อปีนะคะ ซึ่งในค่าส่งเสริมการขายเนี่ยบริษัท Minor Food นะคะ ก็ได้จ้างบุคคลภายนอกนะคะก็สมมุติว่าเป็นบริษัทกอไก่ให้ทำการส่งเสริมการขายนะคะ ซึ่งแล้วก็เขาก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรกันเรียบร้อยไปแล้วนะคะก็คือเวลาตอนที่บริษัท Minor Food เนี่ยจ่ายให้กับบริษัทกอไก่เนี่ยบริษัทกอไก่เขาก็เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ประเด็นปัญหาเนี่ยมันก็คือว่าเงินได้ค่าส่งเสริมการขายตัวเนี้ย มันเป็น มันควรจะต้องไปเป็นรายได้ของบริษัท พิซซ่าฮัทหรือเปล่านะคะ ซึ่งในเบื้องต้นนะคะกรมสรรพากรเนี่ยก็ได้วินิจฉัยไว้นะคะว่าก่อนที่จะฟ้องศาลเนี่ยกรมสรรพากรก็ได้วินิจฉัยไว้นะคะว่า ในกรณีที่บริษัท Minor Food เนี่ยได้จ่ายค่าส่งเสริมการขายตัวนี้นะคะ ให้แก่ บุคคลภายนอกให้ทำการส่งเสริมการขายก็คือให้ทำการโฆษณาในนามแบรนด์ของพิซซ่าฮัทเนี่ย ก็คือเป็นการกระทำภายใต้การควบคุมของบริษัทพิซซ่าฮัทซึ่ง ก็เป็นผลให้ยอดขาย ของบริษัทพิซซ่าฮัทเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งการโฆษณานี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ของบริษัทพิซซ่าฮัทโดยตรงโดยที่บริษัทพิซซ่าฮัทเนี่ยไม่ต้องทำโฆษณาด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อกรมสรรพากรเนี่ยตีความว่าเงินได้ตัวเนี้ยเป็นเงินได้ของบริษัทพิซซ่าฮัทเนี่ย ก็จะต้อง นำส่งภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะตามมาตราเจ็ดสิบก็คือจะต้องหักหน้าที่จ่าย ตามมาตราเจ็ดสิบเนื่องจากว่าเงินได้ตัวนี้เป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บสามนะคะก็จะต้อง นำส่งภงดห้าสี่ แล้วก็ตัว ภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือภพสามหกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการจ่ายค่าบริการไปต่างประเทศและนำผลของการบริการตัวนี้นะคะมาใช้ในประเทศไทยนะคะ ก็จะต้องยื่นภพสามหกด้วย ซึ่งศาลนะคะก็วินิจฉัยไปในแนวทางเดียวกันกับกรมสรรพากรนะคะก็คือตีความว่าเงินได้ตัวค่าส่งเสริมการขายที่เป็นประเด็นปัญหาเนี้ยถือเป็นเงินได้ของบริษัท พิซซ่าฮัทนะคะแล้วก็ เมื่อ จ่ายค่าส่งเสริมการขายไปแล้วเนี่ยเมื่อถือเป็นเงินได้ของบริษัทพิซซ่าฮัทเนี่ยก็จะต้องนำไปรวมกับเงินได้ที่ต้องจ่ายไปต่างประเทศนะคะก็จะต้องนำส่งภงดห้าสี่นะคะก็คือหักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยแล้วก็นำส่งด้วยแบบภงดห้าสี่ตามมาตราเจ็ดสิบนะคะแล้วก็ จะต้องนำส่ง ภาษีมูลค่าเพิ่มก็หรือภพสามหกนะคะก็ตามมาตราแปดสิบสามทับหกด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการจ่ายค่าบริการไปต่างประเทศและนำผลของการบริการนั้นมาใช้ในประเทศไทยนะคะ ในส่วนนี้นะคะศาลก็บอกว่าผู้ให้แฟรนไชส์ผู้ให้ใช้แฟรนไชส์ก็คือบริษัท พิซซ่าฮัทเนี่ยก็คือได้รับประโยชน์จากการที่บริษัท Minor Food เนี่ยต้องจ่ายค่าโฆษณาและค่าส่งเสริมการขายนะคะ ดังนั้นเงินได้ทุกอย่างที่จ่ายไปเนี่ยก็ จะต้องเป็นเงินได้ของบริษัทพิซซ่าฮัทนะคะ หลักๆของฎีกานี้นะคะที่วินิจฉัยไว้ตอนท้ายนะคะก็คือ ศาลบอกว่าคดีนี้นะคะเป็นสัญญาแฟรนไชส์หรือ franchise agreement นะคะซึ่งทำสัญญาแปลงค่าโฆษณาและส่งเสริมการขายเนี่ย จากเป็นรายได้ของผู้ให้ใช้แฟรนไชส์เนี่ยไปเป็นรายจ่ายของบริษัทผู้ซื้อแฟรนไชส์มานะคะก็คือบริษัท Minor Food นะคะ เพื่อ ประโยชน์แก่บริษัท ผู้ให้ใช้แฟรนไชส์ก็คือเพื่อประโยชน์ของบริษัท พิซซ่าฮัทนะคะ ให้เสียภาษีน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นนะคะก็คือเป็นการกระทำที่ยอมรับไม่ได้หรือเรียกว่าเป็น tax avoidance นะคะไม่ใช่เป็น tax planning นะคะหลักๆหัวใจหลักของ การของคดี ภาษีอากร นี้นะคะก็คือฎีกาที่ สี่สี่สี่ศูนย์ทับสองห้าห้าสอง นะคะค่ะ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนอกจากภาษีและความตาย